สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะสรุปตารางเงินบำนาญชราภาพเมื่อส่งประกันสังคมครบ 24 ปีนะคะโดยใช้ค่าเฉลี่ยฐานค่าจ้างที่นำส่งประกันสังคม 60 เดือนก่อนรับบำนาญมาใช้เป็นฐานค่าจ้างนะคะกรณีที่ฐานของผู้ประกันตนมาตรา39 ที่ 4,800 บาทจะได้รับเงินบำนาญอยู่ที่ 1,608 บาทนะคะฐานค่าจ้างอยู่ที่ 8,500 บาทจะได้รับ 2,848 บาทฐานค่าจ้างอยู่ที่ 11,000 บาทจะได้รับ 3,685 บาทฐานค่าจ้างอยู่ที่ 13,000 บาทจะได้รับ 4,355 บาทและฐานสูงสุดของผู้ประกันตนนะคะ ที่ 15,000 บาทจะได้รับ 5,025 บาทนะคะสำหรับปีอื่นไม่ได้กล่าวถึงสามารถรับชมในตารางนี้ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะสวัสดีค่ะ